นิทานสังยุต 6 ทุกขวรรค หมวดว่าด้วยทุกข์ ปริวีมังสนสูตร ว่าด้วยการพิจารณา สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้น พระผู้มีพระภาค ได้รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาค จึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอ ภิกษุเมื่อพิจารณา จึงชื่อว่า พิจารณาเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบทุกประการ ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมของข้าพระองค์ทั้งหลาย มีพระผู้มีพระภาคเป็นหลัก มีพระผู้มีพระภาคเป็นผู้นำ มีพระผู้มีพระภาคเป็นที่พึ่ง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานวโรกาส เฉพาะพระผู้มีพระภาคเท่านั้น ที่จะทรงอธิบายเนื้อความแห่งภาษิตนั้นให้แจ่มแจ้งได้ ภิกษุทั้งหลาย ได้ฟังจากพระผู้มีพระภาคแล้วจักทรงจำไว้ พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสว่า ถ้าเช่นนั้น เธอทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เมื่อพิจารณาย่อมพิจารณาว่า ชราและมรณะนี้ใด มีทุกข์หลายอย่างนับไม่ถ้วนเกิดขึ้นในโลก ชราและมรณะที่เป็นทุกข์นี้ มีอะไรเป็นเหตุ มีอะไรเป็นเหตุเกิด มีอะไรเป็นกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด เมื่ออะไรมี ชราและมรณะจึงมี เมื่ออะไรไม่มี ชราและมรณะจึงไม่มี เธอพิจารณาอยู่ จึงรู้ชัดอย่างนี้ว่า ชราและมรณะนี้ใด มีทุกข์หลายอย่างนับไม่ถ้วนเกิดขึ้นในโลก ชราและมรณะที่เป็นทุกข์นี้ มีชาติเป็นเหตุ มีชาติเป็นเหตุเกิด มีชาติเป็นกำเนิด มีชาติเป็นแดนเกิด เมื่อชาติมี ชราและมรณะจึงมี เมื่อชาติไม่มี ชราและมรณะจึงไม่มี เธอรู้ชัดชราและมรณะ รู้ชัดความเกิดแห่งชราและมรณะ รู้ชัดความดับแห่งชราและมรณะ รู้ชัดปฏิปทาอันเหมาะสมที่ให้ถึงความดับแห่งชราและมรณะ และเธอเป็นผู้ปฏิบัติอย่างนั้น ชื่อว่าผู้มีปกติประพฤติตามธรรม เราเรียกภิกษุนี้ว่า เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความสิ้นทุกข์ เพื่อความดับแห่งชราและมรณะโดยชอบทุกประการ อีกประการหนึ่ง ภิกษุเมื่อพิจารณา ย่อมพิจารณาว่า ชาตินี้มีอะไรเป็นเหตุ มีอะไรเป็นเหตุเกิด มีอะไรเป็นกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด เมื่ออะไรมี ชาติจึงมี เมื่ออะไรไม่มี ชาติจึงไม่มี เธอพิจารณาอยู่จึงรู้ชัดอย่างนี้ว่า ชาติมีภพเป็นเหตุ มีภพเป็นเหตุเกิด มีภพเป็นกำเนิด มีภพเป็นแดนเกิด เมื่อภพมี ชาติจึงมี เมื่อภพไม่มี ชาติจึงไม่มี เธอรู้ชัดชาติ รู้ชัดความเกิดแห่งชาติ รู้ชัดความดับแห่งชาติ รู้ชัดปฏิปทาอันเหมาะสมที่ให้ถึงความดับแห่งชาติ และเธอเป็นผู้ปฏิบัติอย่างนั้น ชื่อว่าผู้มีปกติประพฤติตามธรรม เราเรียกภิกษุนี้ว่า เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความสิ้นทุกข์ เพื่อความดับแห่งชาติโดยชอบทุกประการ อีกประการหนึ่ง ภิกษุเมื่อพิจารณา ย่อมพิจารณาว่า ภพนี้มีอะไรเป็นเหตุ มีอะไรเป็นเหตุเกิด มีอะไรเป็นกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด เมื่ออะไรมี ภพจึงมี เมื่ออะไรไม่มี ภพจึงไม่มี เธอพิจารณาอยู่ จึงรู้ชัดอย่างนี้ว่า ภพมีอุปาทานเป็นเหตุ มีอุปาทานเป็นเหตุเกิด มีอุปาทานเป็นกำเนิด มีอุปาทานเป็นแดนเกิด เมื่ออุปาทานมี ภพจึงมี เมื่ออุปาทานไม่มี ภพจึงไม่มี เธอรู้ชัดภพ รู้ชัดความเกิดแห่งภพ รู้ชัดความดับแห่งภพ รู้ชัดปฏิปทาอันเหมาะสมที่ให้ถึงความดับแห่งภพ และเธอเป็นผู้ปฏิบัติอย่างนั้น ชื่อว่าผู้มีปกติประพฤติตามธรรม เราเรียกภิกษุนี้ว่า เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความสิ้นทุกข์ เพื่อความดับแห่งภพโดยชอบทุกประการ อีกประการหนึ่ง ภิกษุเมื่อพิจารณา ย่อมพิจารณาว่า อุปาทานนี้มีอะไรเป็นเหตุ มีอะไรเป็นเหตุเกิด มีอะไรเป็นกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด เมื่ออะไรมี อุปาทานจึงมี เมื่ออะไรไม่มี อุปาทานจึงไม่มี เธอพิจารณาอยู่ จึงรู้ชัดอย่างนี้ว่า อุปาทานมีตัณหาเป็นเหตุ มีตัณหาเป็นเหตุเกิด มีตัณหาเป็นกำเนิด มีตัณหาเป็นแดนเกิด เมื่อตัณหามี อุปาทานจึงมี เมื่อตัณหาไม่มี อุปาทานจึงไม่มี เธอรู้ชัดอุปาทาน รู้ชัดความเกิดแห่งอุปาทาน รู้ชัดความดับแห่งอุปาทาน รู้ชัดปฏิปทาอันเหมาะสมที่ให้ถึงความดับแห่งอุปาทาน และเธอเป็นผู้ปฏิบัติอย่างนั้น ชื่อว่าผู้มีปกติประพฤติตามธรรม เราเรียกภิกษุนี้ว่า เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความสิ้นทุกข์ เพื่อความดับแห่งอุปาทานโดยชอบทุกประการ อีกประการหนึ่ง ภิกษุเมื่อพิจารณา ย่อมพิจารณาว่า ตัณหานี้มีอะไรเป็นเหตุ มีอะไรเป็นเหตุเกิด มีอะไรเป็นกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด เมื่ออะไรมี ตัณหาจึงมี เมื่ออะไรไม่มี ตัณหาจึงไม่มี เธอพิจารณาอยู่ จึงรู้ชัดอย่างนี้ว่า ตัณหามีเวทนาเป็นเหตุ มีเวทนาเป็นเหตุเกิด มีเวทนาเป็นกำเนิด มีเวทนาเป็นแดนเกิด เมื่อเวทนามี ตัณหาจึงมี เมื่อเวทนาไม่มี ตัณหาจึงไม่มี เธอรู้ชัดตัณหา รู้ชัดความเกิดแห่งตัณหา รู้ชัดความดับแห่งตัณหา รู้ชัดปฏิปทาอันเหมาะสมที่ให้ถึงความดับแห่งตัณหา และเธอเป็นผู้ปฏิบัติอย่างนั้น ชื่อว่าผู้มีปกติประพฤติตามธรรม เราเรียกภิกษุนี้ว่า เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความสิ้นทุกข์ เพื่อความดับแห่งตัณหาโดยชอบทุกประการ อีกประการหนึ่ง ภิกษุเมื่อพิจารณา ย่อมพิจารณาว่า เวทนานี้มีอะไรเป็นเหตุ มีอะไรเป็นเหตุเกิด มีอะไรเป็นกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด เมื่ออะไรมี เวทนาจึงมี เมื่ออะไรไม่มี เวทนาจึงไม่มี เธอพิจารณาอยู่ จึงรู้ชัดอย่างนี้ว่า เวทนามีผัสสะเป็นเหตุ มีผัสสะเป็นเหตุเกิด มีผัสสะเป็นกำเนิด มีผัสสะเป็นแดนเกิด เมื่อผัสสะมี เวทนาจึงมี เมื่อผัสสะไม่มี เวทนาจึงไม่มี เธอรู้ชัดเวทนา รู้ชัดความเกิดแห่งเวทนา รู้ชัดความดับแห่งเวทนา รู้ชัดปฏิปทาอันเหมาะสมที่ให้ถึงความดับแห่งเวทนา และเธอเป็นผู้ปฏิบัติอย่างนั้น ชื่อว่าผู้มีปกติประพฤติตามธรรม เราเรียกภิกษุนี้ว่า เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความสิ้นทุกข์ เพื่อความดับแห่งเวทนาโดยชอบทุกประการ อีกประการหนึ่ง ภิกษุเมื่อพิจารณา ย่อมพิจารณาว่า ผัสสะนี้มีอะไรเป็นเหตุ มีอะไรเป็นเหตุเกิด มีอะไรเป็นกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด เมื่ออะไรมี ผัสสะจึงมี เมื่ออะไรไม่มี ผัสสะจึงไม่มี เธอพิจารณาอยู่จึงรู้ชัดอย่างนี้ว่า ผัสสะมีสลายตนะเป็นเหตุ มีสลายตนะเป็นเหตุเกิด มีสลายตนะเป็นกำเนิด มีสลายตนะเป็นแดนเกิด เมื่อสลายตนะมีผัสสะจึงมี เมื่อสลายตนะไม่มีผัสสะจึงไม่มี เธอรู้ชัดผัสสะ รู้ชัดความเกิดแห่งผัสสะ รู้ชัดความดับแห่งผัสสะ รู้ชัดปฏิปทาอันเหมาะสมที่ให้ถึงความดับแห่งผัสสะ และเธอเป็นผู้ปฏิบัติอย่างนั้น ชื่อว่าผู้มีปกติประพฤติตามธรรม เราเรียกภิกษุนี้ว่า เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความสิ้นทุกข์ เพื่อความดับแห่งผัสสะโดยชอบทุกประการ อีกประการหนึ่ง ภิกษุเมื่อพิจารณา ย่อมพิจารณาว่า สลายตนะนี้มีอะไรเป็นเหตุ มีอะไรเป็นเหตุเกิด มีอะไรเป็นกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด เมื่ออะไรมีสลายตนะจึงมี เมื่ออะไรไม่มี สลายตนะจึงไม่มี เธอพิจารณาอยู่ จึงรู้ชัดอย่างนี้ว่า สลายตนะมีนามรูปเป็นเหตุ มีนามรูปเป็นเหตุเกิด มีนามรูปเป็นกำเนิด มีนามรูปเป็นแดนเกิด เมื่อนามรูปมี สลายตนะจึงมี เมื่อนามรูปไม่มี สลายตนะจึงไม่มี เธอรู้ชัดสลายตนะ รู้ชัดความเกิดแห่งสลายตนะ รู้ชัดความดับแห่งสลายตนะ รู้ชัดปฏิปทาอันเหมาะสมที่ให้ถึงความดับแห่งสลายตนะ และเธอเป็นผู้ปฏิบัติอย่างนั้น ชื่อว่าผู้มีปกติประพฤติตามธรรม เราเรียกภิกษุนี้ว่า เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความสิ้นทุกข์ เพื่อความดับแห่งสลายตนะโดยชอบทุกประการ อีกประการหนึ่ง ภิกษุเมื่อพิจารณา ย่อมพิจารณาว่า นามรูปนี้มีอะไรเป็นเหตุ มีอะไรเป็นเหตุเกิด มีอะไรเป็นกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด เมื่ออะไรมี นามรูปจึงมี เมื่ออะไรไม่มี นามรูปจึงไม่มี เธอพิจารณาอยู่จึงรู้ชัดอย่างนี้ว่า นามรูปมีวิญญาณเป็นเหตุ มีวิญญาณเป็นเหตุเกิด มีวิญญาณเป็นกำเนิด มีวิญญาณเป็นแดนเกิด เมื่อวิญญาณมี นามรูปจึงมี เมื่อวิญญาณไม่มี นามรูปจึงไม่มี เธอรู้ชัดนามรูป รู้ชัดความเกิดแห่งนามรูป รู้ชัดความดับแห่งนามรูป รู้ชัดปฏิปทาอันเหมาะสมที่ให้ถึงความดับแห่งนามรูป และเธอเป็นผู้ปฏิบัติอย่างนั้น ชื่อว่าผู้มีปกติประพฤติตามธรรม เราเรียกภิกษุนี้ว่า เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความสิ้นทุกข์ เพื่อความดับแห่งนามรูปโดยชอบทุกประการ อีกประการหนึ่ง ภิกษุเมื่อพิจารณา ย่อมพิจารณาว่า วิญญาณนี้มีอะไรเป็นเหตุ มีอะไรเป็นเหตุเกิด มีอะไรเป็นกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด เมื่ออะไรมี วิญญาณจึงมี เมื่ออะไรไม่มี วิญญาณจึงไม่มี เธอพิจารณาอยู่ จึงรู้ชัดอย่างนี้ว่า วิญญาณมีสังขารเป็นเหตุ มีสังขารเป็นเหตุเกิด มีสังขารเป็นกำเนิด มีสังขารเป็นแดนเกิด เมื่อสังขารมี วิญญาณจึงมี เมื่อสังขารไม่มี วิญญาณจึงไม่มี เธอรู้ชัดวิญญาณ รู้ชัดความเกิดแห่งวิญญาณ รู้ชัดความดับแห่งวิญญาณ รู้ชัดปฏิปทาอันเหมาะสมที่ให้ถึงความดับแห่งวิญญาณ และเธอเป็นผู้ปฏิบัติอย่างนั้น ชื่อว่าผู้มีปกติประพฤติตามธรรม เราเรียกภิกษุนี้ว่า เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความสิ้นทุกข์ เพื่อความดับแห่งวิญญาณโดยชอบทุกประการ อีกประการหนึ่ง ภิกษุเมื่อพิจารณา ย่อมพิจารณาว่า สังขารเหล่านี้มีอะไรเป็นเหตุ มีอะไรเป็นเหตุเกิด มีอะไรเป็นกำเนิด มีอะไรเป็นแดนเกิด เมื่ออะไรมี สังขารทั้งหลายจึงมี เมื่ออะไรไม่มี สังขารทั้งหลายจึงไม่มี เธอพิจารณาอยู่ จึงรู้ชัดอย่างนี้ว่า สังขารทั้งหลาย มีอวิชชาเป็นเหตุ มีอวิชชาเป็นเหตุเกิด มีอวิชชาเป็นกำเนิด มีอวิชชาเป็นแดนเกิด เมื่ออวิชชามี สังขารทั้งหลายจึงมี เมื่ออวิชชาไม่มี สังขารทั้งหลายจึงไม่มี เธอรู้ชัดสังขารทั้งหลาย รู้ชัดความเกิดแห่งสังขาร รู้ชัดความดับแห่งสังขาร รู้ชัดปฏิปทาอันเหมาะสมที่ให้ถึงความดับแห่งสังขาร และเธอเป็นผู้ปฏิบัติอย่างนั้น ชื่อว่าผู้มีปกติประพฤติตามธรรม ภิกษุทั้งหลาย เราเรียกภิกษุนี้ว่า เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความสิ้นทุกข์ เพื่อความดับแห่งสังขารโดยชอบทุกประการ บุรุษบุคคลนี้ตกอยู่ในอวิชชา ถ้าสังขารที่เป็นบุญปรุงแต่ง วิญญาณก็ประกอบด้วยบุญ ถ้าสังขารที่เป็นบาปปรุงแต่ง วิญญาณก็ประกอบด้วยบาป ถ้าสังขารที่เป็นอเนญชาปรุงแต่ง วิญญาณก็ประกอบด้วยอเนญชา ในการใด ภิกษุละอวิชชาได้แล้ว วิชชาเกิดขึ้น ในการนั้น ภิกษุนั้นก็ไม่ปรุงแต่งปุญญาภิสังขาร อปุญญาภิสังขาร และอเนญชาภิสังขาร เพราะกำจัดอวิชชาได้ เพราะมีวิชชาเกิดขึ้น เมื่อไม่ปรุงแต่ง ไม่จงใจ ก็ไม่ถือมั่นอะไรอะไรในโลก เมื่อไม่ถือมั่น ก็ไม่สะดุ้งกลัว เมื่อไม่สะดุ้งกลัว ก็ปรินิพพานเฉพาะตน รู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป บุรุษบุคคลในที่นี้เป็นพระดำรัสที่พระพุทธเจ้าตรัสเรียกตามสมมุติของชาวโลก เพราะพระพุทธเจ้าทุกพระองค์มีคาถาสองอย่างคือ 1. สมมุติกถา ถ้อยคำสมมุติตรัสตามที่โลกสมมุติ เช่น ตรัสว่า สัตว์ นระ บุรุษ ติสสะ นาค เป็นต้น 2. ปรมัตถกถา ถ้อยคำโดยปริมัติ ตรัสตามสภาวะธรรม เช่น ตรัสว่า ขันธ์ ธาตุ อายตนะ เป็นต้น พระพุทธเจ้าเมื่อจะทรงแสดงปรมัตถกถา ก็ไม่ทรงลืมที่จะตรัสสมมุติกถา ทั้งนี้ ก็ไม่ทรงลืมที่จะตรัสสมมุติกถา ทั้งนี้เพื่อให้เวไนยสัตว์ได้เข้าใจธรรมะนั่นเอง ปุญญาภิสังขาร คือ อภิสังขารที่เป็นบุญ สภาพที่ปรุงแต่งกรรมฝ่ายดี ได้แก่ กุศลเจตนาที่เป็นกามาวจร และรูปาวจร อปุญญาภิสังขาร คือ อภิสังขารที่เป็นปฏิปักษ์ต่อบุญ คือเป็นบาป สภาพที่ปรุงแต่งกรรมฝ่ายชั่ว ได้แก่ อกุศลเจตนาทั้งหลาย อาเนญชาภิสังขาร คือ อภิสังขารที่เป็นอาเนญชา สภาพที่ปรุงแต่งภพอันมั่นคง ไม่หวั่นไหว ได้แก่กุศล เจตนาที่เป็นอรูปาวจรสี่ หมายเอาภาวะจิตที่มั่นคงแน่วแน่ด้วยสมาธิแห่งจตุตถฌาน ถ้าภิกษุนั้นเสวยสุขเวทนา ก็รู้ชัดว่า สุขเวทนานั้นไม่เที่ยง รู้ชัดว่า ไม่น่าหมกมุ่น รู้ชัดว่าไม่น่าเพลิดเพลิน ถ้าเธอเสวยทุกขเวทนา ก็รู้ชัดว่า ทุกขเวทนานั้นไม่เที่ยง รู้ชัดว่า ไม่น่าหมกมุ่น รู้ชัดว่าไม่น่าเพลิดเพลิน ถ้าเธอเสวยอทุกขมสุขเวทนา ก็รู้ชัดว่า อทุกขมสุขเวทนานั้นไม่เที่ยง รู้ชัดว่า ไม่น่าหมกมุ่น รู้ชัดว่าไม่น่าเพลิดเพลิน ถ้าเธอเสวยสุขเวทนา เธอก็เป็นผู้ปราศจากกิเลส เสวยสุขเวทนานั้น ถ้าเธอเสวยทุกขเวทนา เธอก็เป็นผู้ปราศจากกิเลส เสวยทุกขเวทนานั้น ถ้าเธอเสวยอทุกขมสุขเวทนา เธอก็เป็นผู้ปราศจากกิเลส เสวยอทุกขมสุขเวทนานั้น เธอนั้นเมื่อเสวยเวทนาที่มีกายเป็นที่สุด ก็รู้ชัดว่า เราเสวยเวทนาที่มีกายเป็นที่สุด เมื่อเสวยเวทนาที่มีชีวิตเป็นที่สุด ก็รู้ชัดว่าเราเสวยเวทนาที่มีชีวิตเป็นที่สุด รู้ชัดว่าหลังจากตายแล้ว การเสวยอารมณ์ทั้งหมด ไม่น่าเพลิดเพลิน จักเย็น จักเหลืออยู่เพียงสรีระธาตุในโลกนี้เท่านั้น เปรียบเหมือนบุรุษยกหม้อที่ร้อน ออกจากเตาเผาหม้อ วางบนพื้นที่เรียบ ไออุ่นที่หม้อนั้นพึงหายไป เหลืออยู่เพียงกระเบื้องหม้อเท่านั้น อุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้น เธอเมื่อเสวยเวทนาที่มีกายเป็นที่สุด ก็รู้ชัดว่าเราเสวยเวทนาที่มีกายเป็นที่สุด เมื่อเสวยเวทนาที่มีชีวิตเป็นที่สุด เมื่อเสวยเวทนาที่มีชีวิตเป็นที่สุด ก็รู้ชัดว่าเราเสวยเวทนาที่มีชีวิตเป็นที่สุด รู้ชัดว่าหลังจากตายแล้ว การเสวยอารมณ์ทั้งหมด ไม่น่าเพลิดเพลิน จักเย็น จักเหลืออยู่เพียงสรีระธาตุในโลกนี้เท่านั้น เธอทั้งหลายจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร ภิกษุผู้ขีณาสพพึงปรุงแต่งปุญญาภิสังขาร อปุญญาภิสังขาร อาเนญชาภิสังขารบ้างหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า อีกอย่างหนึ่ง เมื่อสังขารทั้งหลายไม่มีโดยประการทั้งปวง เพราะสังขารดับ วิญญาณพึงปรากฏหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า อีกอย่างหนึ่ง เมื่อวิญญาณไม่มีโดยประการทั้งปวง เพราะวิญญาณดับ นามรูปพึงปรากฏหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า อีกอย่างหนึ่ง เมื่อนามรูปไม่มีโดยประการทั้งปวง เพราะนามรูปดับ สลายตนะพึงปรากฏหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า อีกอย่างหนึ่ง เมื่อสลายตนะไม่มีโดยประการทั้งปวง เพราะสลายตนะดับ ผัสสะพึงปรากฏหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า อีกอย่างหนึ่ง เมื่อผัสสะไม่มีโดยประการทั้งปวง เพราะผัสสะดับ เวทนาพึงปรากฏหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า อีกอย่างหนึ่ง เมื่อเวทนาไม่มีโดยประการทั้งปวง เพราะเวทนาดับ ตัณหาพึงปรากฏหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า อีกอย่างหนึ่ง เมื่อตัณหาไม่มีโดยประการทั้งปวง เพราะตัณหาดับ อุปาทานพึงปรากฏหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า อีกอย่างหนึ่ง เมื่ออุปาทานไม่มีโดยประการทั้งปวง เพราะอุปาทานดับ ภพพึงปรากฏหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า อีกอย่างหนึ่ง เมื่อภพไม่มีโดยประการทั้งปวง เพราะภพดับ ชาติพึงปรากฏหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า อีกอย่างหนึ่ง เมื่อชาติไม่มีโดยประการทั้งปวง เพราะชาติดับ ชราและมรณะพึงปรากฏหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า ดีละดีละ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงสำคัญ จงเชื่อน้อมใจเชื่อ ข้อความนั้นอย่างนั้นเถิด จงหมดความเคลือบแคลงสงสัยในข้อนั้นเถิด นั้นแลคือที่สุดแห่งทุกข์ ปริวีมังสนสูตรจบ